เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยใครที่ใช้โน้ตบุ๊กเก่าๆหรือคอมบ้านๆครับที่การ์ดจอไม่เทพแต่อยากได้เกม PC มันๆบน Steam เอาไว้เล่นชนิดที่ว่าไม่ต้องควักเงินซื้อไปก่อนเนี่ยลองมาดูคลิปนี้กันได้เลยผมรวบรวมมาให้แล้วครับกับทั้งหมด 15 เกมฟรีที่มีทั้งแนวแอคชั่นวางแผน RPG ไปจนถึงเกมเล่นชิลๆครับเน้นว่าสเปคไม่โหดนะปรับกราฟิกลงหน่อยก็เล่นกันได้แล้วคนที่เน็ตบ้านพอมีคอมสเปคพอไหวเนี่ยจะมีเกมอะไรที่น่าลองกันบ้างก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Duet Night Abyss เกมแอคชั่น RPG มุมมองบุคคลที่ 3 ที่เล่าเรื่องราวผ่านตัวละครหลัก 2 ฝั่งครับในโลกแฟนตาซีที่มีทั้งเวทมนต์แล้วก็จักรกลผสมกัน gameplay เนี่ยเด่นตรงสลับอาวุธที่คุณสามารถเปลี่ยนอาวุธได้ภายในตัวเดียวจังหวะต่อ combo เนี่ยมันติดมือสุดๆที่ผมชอบนะครับคือบรรยากาศเมืองสวยแบบธีมยุโรปเลยและไม่เน้นกาชาปองไม่ต้องควักเงินจ่ายครับแทบจะหาไม่ได้แล้วนะในวงการเกมในช่วงนี้ใครที่เครื่องสเปคกลางๆรุ่นเก่าก็เล่นกันไหวครับต้องการ i5 GTX 1060 ก็เล่นกันไหวแล้ว Duet Night Abyss มันคือเกมที่จัดเต็มความแอคชั่นและก็กราฟิกสวยงามสายบูแอคชั่นกึ่งอนิเมะนี่คือพื้นที่ที่คุณต้องไปลองครับ เกมที่ 2 Overfield พามาดูกับเกมแนวผจญภัยโซเชียลเล็กๆกันหน่อยครับในสไตล์ของ Diorama ที่ภาพเนี่ยเหมือนโมเดลตั้งโต๊ะมากกว่าพวกเกม MMO ทั่วไปเรานั้นจะรับบทเป็นหัวหน้าทีมสำรวจในเมืองโรธาครับต่อสู้เบาๆและค่อยๆปฏิต่อเรื่องราวของโลกใบนี้นอกจากการสำรวจแล้วยังมีโซนใช้ชีวิตชิลริมหาดเล่นชิงช้าปาร์ตี้บาร์บีคิวรวมถึงระบบแต่งตัวแต่งบ้านที่คนเล่นเนี่ยน่าจะฟินกันอยู่ไม่น้อยล่ะบรรยากาศเนี่ยจะออกแนวอบอุ่นมากกว่าจะซีเรียสหนักเครื่องครับสเปคขั้นต่ำ i5 แรม 6 GB การ์ดจอ GTX 1060 ก็ไหวแล้วถือว่าสเปคเบากว่าเกม Open World ใหญ่ๆนะแล้วก็เป็นตัวเกมที่เปิดให้เล่นฟรีบน Steam กันได้ด้วยครับและอีกอย่างหนึ่งตัวเกมนี้มีเวอร์ชั่นมือถือกันด้วยนะ เกมที่ 3 World of Sea Battle เกม MMO สำหรับคอเรือรบยุคโจรสลัดที่ทำถึงครับคุณนั้นจะได้เริ่มต้นเป็นกัปตันเรือลำจิ๋วก่อนจะค่อยฟาร์มเงินอัปเกรดจากเรือกากาครับไปยังเป็นเรือรบขนาดยักษ์แล้วพาออกไปบุกที่ทะเลเปิดครบเครื่องทั้งภารกิจ PVE ล่าบอสตามหาของแร่และสงคราม PVP ยึดเมืองท่าที่เด็ดเกมนี้ไม่ได้มีแค่การรบเท่านั้นครับเพราะเราเนี่ยต้องสร้างอาณาจักรเศรษฐกิจไปด้วยทางระบบการเทรดสินค้าต่างๆระหว่างเมืองการตั้งโรงงานบนเกาะส่วนตัวแล้วทำกำไรจากส่วนต่างอย่างบ้าคลั่งสบายใจได้เลยครับเรื่องสเปคเครื่องเพราะว่าใช้ i5 เก่าๆแรม 2 GB หรือจะเป็น GTX 460 แถมเล่นแบบ Free to Play กันได้เลยนะถ้าคุณฝันอยากจะสร้างกองเรือรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหรืออยากจะเป็น Jack Sparrow World of Sea Battle คือทางออกสู่ท้องทะเลที่คุณนั้นตามหาครับ เกมที่ 4 Sternova นี่คือเกม shooter สาวอนิเมะสุดจี๊ดครับ ที่จะมาในธีมไซไฟผสม pop art ภาพสวยขนาดนี้ สเปคเครื่องไม่ร้องขอชีวิตแน่นอน คุณนั้นจะได้เลือกตัวละครสาวๆ พร้อมอาวุธคู่ใจครับ และเข้าสู่สนาม PVP ที่โคตรเดือด gameplay เน้น speed จัดเต็มทั้งการยิงการหลบการปล่อย skill ของเหล่าสาวๆแต่ละคนจังหวะบู๊มันสะใจ และใช้ไหวพริบในการคุมพื้นที่ งานภาพสีสันโดนใจเอฟเฟกต์ยิงเนี่ยเดือดจัดเต็ม สเปคก็ดีงามไม่แพ้กันครับ ตัวเกมไม่กินสเปคเครื่องเท่าไหร่เลย ใช้เพียงแค่ CPU Core i3 gen เก่าๆแรม 4 GB ก็เล่นกันไหวแล้วทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงความมันได้ง่ายๆเลย แบบไม่ต้องควักเงินอัปเกรดเครื่อง บอกเลยว่า Sternova ครับคือเกมที่ให้คุณกระโดดเข้าสู่สนามบู๊ PVP ได้ทันทีครับ เกมที่ 5 Uma Musume Pretty Derby เกมที่ฮิตติดลมบนมาอย่างยาวนานครับด้วยการนำเสนอของการฝึกฝนสาวม้านั่นเอง ตัวเกมจะเน้นการบริหารจัดการแผนการฝึกซ้อมสร้างความสัมพันธ์ และตัดสินใจในกิจกรรมต่างๆ ซึ่งส่งผลต่อการเติบโตของสาวม้าแต่ละคน จุดเด่นคือสาวม้าแต่ละคนเนี่ยนะครับที่จะมี character ชัดเจน มีเนื้อเรื่องเฉพาะตัวที่น่าติดตาม ทั้งมุมกล้องเพลงประกอบ และการวิ่งเข้าเส้นชัย งานภาพอนิเมะสวยงาม ถ้าคุณชอบการปั้นตัวละครครับอุมะมุสุเมะคือสังเวียนที่รอให้คุณพิสูจน์สายสัมพันธ์และสปิริตของเกมเมอร์ครับ เกมที่ 6 Shadowverse World Beyond ถ้าช่วงนี้คุณกำลังมองหาเกมการ์ดสุดฮิตครับที่ภาพสวยแบบเดือดๆ Shadowverse World Beyond ครับคืออีกหนึ่งทางเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย ตัวเกมนั้นยกระดับไปอีกขั้นครับด้วยการใส่กลิ่นอายของ RPG เข้มๆมาแบบเต็มที่ ทั้งธีมโลกแฟนตาซีสุด dark และ interface ที่ดูทันสมัย สิ่งที่โคตรจะโดดเด่นคือ artwork ของการ์ดเนี่ยบอกเลยว่าสวยแบบไม่เกินจริง การ์ดแต่ละใบนั้นมีแอนิเมชันสุดอลังการ แถมดีไซน์เนี่ยละเอียดสุดๆโหมดในเกมมีให้เลือกกันครบครับทั้งเล่นคนเดียวหรือจะเป็นการดวล PVP สุดมัน แต่ที่น่ารักเป็นพิเศษคือ Shadowverse Park ครับโหมดโซเชียลที่สามารถเดินเล่นในเมือง แต่งชุดเปลี่ยนลุคถ่ายรูปเล่นมินิเกมกันได้ สเปคคอมที่ต้องการขั้นต่ำครับ i5 Gen 8 RAM 8 GB การ์ดจอ GTX 970 ขึ้นไป ซึ่งถือได้ว่าเป็นสเปคเครื่องกลางๆนะที่หลายคนน่าจะเล่นกันได้สบายๆครับ เกมที่ 7 StarCraft X นี่คือเกมยิงเอาชีวิตรอดแบบ MMO ครับ ที่เปิดให้เล่นฟรีกันแล้วบน Steam โลกไซเบอร์โชว์บิลแบบ dark ๆที่เต็มไปด้วย mutant artifact และสนามพลังประหลาด แต่ละโซนนั้นจะให้ feel ลุ้นตลอดครับ ว่าจะโดนอะไรเล่นงานกันบ้าง ซึ่งเกมนี้เน้น PVE ทำ quest ลุยแลบใต้ดิน หรือจะเป็น PVP ครับ ที่ต้องคอยระวังให้คนอื่นเนี่ยไม่สามารถดัก kill เราได้ ยิ่งถ้าโดนยิงตายเนี่ยก็จะมีโอกาสของหล่นแบบยับๆเลยทำให้ทุกการฟาร์มครับมีความเสี่ยงสนุกกันไปอีกแบบ ระบบอาวุธอัปเกรดเกราะและการสร้างตัวละครเนี่ยปรับแต่งค่อนข้างละเอียดยิบกราฟิกแนวยุโรปตะวันออกครับ เห็นบรรยากาศเมืองร้างแบบชัดๆเลย สเปคคอมเนี่ยไม่โหดครับ การ์ดจอในตำนานอย่าง GTX 750 Ti ก็เล่นกันได้ไหลลื่นแล้วครับ เกมที่ 8 Dark and Darker มาเอาตัวรอดใน dungeon ในสไตล์ hardcore สุดๆ กันดูบ้างครับ นี่คือเกม PVPVE ผสมแนว RPG Battle Royale แล้วก็ Dungeon Crawler เข้าไว้ด้วยกัน จะเล่นโซโล่หรือ co-op กับเพื่อนก็ทำได้ครับ setting ของเกมเนี่ยอยู่ในโลกของแฟนตาซียุคกลางนะ หน้าที่ของเราคือเข้าไปตามล่าหาสมบัติ ฟาร์มของให้ได้มากที่สุด แล้วหนีออกมาให้รอด ความโหดเนี่ยคือคุณต้องเจอกับ monster ครับที่เอาลงยากมากๆ แถมต้องแย่งชิงสมบัติกับผู้เล่นคนอื่นกันด้วยนะ ความยากเนี่ยถือว่าไม่เป็น2รองใครเลย เกมนี้ต้องการ CPU ขั้นต่ำ quad core ขึ้นไปครับ แรม 8 GB แล้วก็ GTX 1060 พร้อมพื้นที่ประมาณ 15 GB สเปคนี่ก็ต้องบอกเลยว่าโคตรเก่าครับ ต้องการเกมล่าคนอื่นแบบเดือดๆที่มีทั้งฝีมือแล้วก็ดวงมันพร้อมกันเนี่ย Dark and Darker คือสังเวียนของคนจริงครับ เกมที่ 9 Sonic Rumble เกม Multiplayer Battle Royale ครับจาก IP ของ Sonic ที่มาแนววิ่งวิบากตะลุยด่าน โดยจะเป็นการแข่งขันออนไลน์กับผู้เล่นคนอื่นกว่า 32 คน เพื่อหาผู้ชนะสไตล์เดียวกับเกมดังอย่าง Fall Guys นะครับแต่จะมีการเปลี่ยนรูปแบบและก็สไตล์เป็นธีมของ Sonic มากยิ่งขึ้น มีการสุ่มด่านคัดคนเล่นออก ทั้งการวิ่งเก็บเหรียญแข่งขันออนไลน์ พร้อมตัวละครดังจาก Sonic ที่มาแบบครบทีมจริงๆ บรรยากาศโดยรวมผมว่าค่อนข้างสนุกครับ แล้วก็กราฟิกเนี่ยให้ความเป็น Sonic แบบสุดมากๆ อีกมุมหนึ่งก็แอบคิดถึง Tales Runner สมัยก่อนอยู่เหมือนกันนะ สเปคขั้นต่ำ CPU Pentium การ์ดจอ GT 630 ขึ้นไป คอมออฟฟิศเนี่ยยังเล่นได้บอกเลย เพราะว่าสเปคเนี่ยเบาเครื่องมากๆสำหรับยุคนี้ครับ เกมที่ 10 Fishing Planet มากันกับอีกหนึ่งเกมฟรีของสายตกปลาชิวๆให้นึกถึงเกมนี้ครับ นี่คือเกมแนว simulation จำลองการแข่งขันตกปลา ที่ก็เรียกได้ว่าเล่นทั้งวันทั้งคืนไม่มีเบื่อด้วยโหมดการเล่นที่ใส่กันมาแบบแน่นเกม การแข่งขันรูปแบบต่างๆ ใครจะเป็นสายตกปลาชิวๆเพื่อล่ารางวัลก็ทำได้ งานภาพกราฟิกบรรยากาศเสียง sound ดนตรีนี่แหละครับที่เขาใส่ detail กันมาแบบเนี้ยบจริงๆ ถ้าคุณชอบบรรยากาศสมจริงในการตกปลาเกมนี้ให้ feel เหมือนว่าเป็นนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งกันเลยล่ะ ส่วนเรื่องของอุปกรณ์ตกปลาคันเบ็ดเหยื่ออะไรพวกนี้ครับก็มีให้ปรับเปลี่ยนกันเพียบ สเปคเบาหวิว Core 2 Duo ก็เล่นกันได้ครับ onboard เนี่ยปรับต่ำหายห่วงครับ เปิดให้เล่นฟรีกันได้แล้วทั้ง Epic Game Store แล้วก็เวอร์ชันของ Steam ครับ เกมที่ 11 Conqueror Blade เป็นเกมฟรีที่หยิบเอาสงครามยุคกลางมาขยายแบบจริงจัง เราจะเล่นเป็นแม่ทัพลงสนามเอง พร้อมสั่งกองกำลังหลาย unit พุ่งเข้าชนกันแบบ 15v15 ภาพรวมให้ feel แบบยุทธศาสตร์ผสมแอคชั่นที่เพลินใช้ได้เลย จังหวะตีป้อม ยิงปืนใหญ่ หรือปีนบันไดขึ้นกำแพงเนี่ย คือให้อารมณ์สงครามจริงมากๆ โหมดหลักก็มีทั้งสงคราม PVP ยึดปราสาท และก็สงครามกิลด์ขนาดใหญ่แย่งชิงเมืองกันเป็นเรื่องเป็นราวเลย ยิ่งมีเพื่อนยิ่งสนุกนะ เพราะว่ายุทธวิธีแต่ละ fight เนี่ยไม่ค่อยซ้ำกันเลย แถมตัวเกมนี้ยังมีภาษาไทยเต็มรูปแบบเรียนรู้กันได้ไม่ยาก สเปคคอมที่พอไหวครับ i5 Gen 6 RAM 8GB การ์ดจอ 1050 Ti แต่ว่าเกมนี้จะหนักไปที่พื้นที่ติดตั้งเสียหน่อยนะประมาณ 60 G ครับถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย โดยรวมคือเกมฟรีที่ให้สเกลสงครามค่อนข้างใหญ่ ใครกำลังมองหาเกมที่เน้นเล่นฟรี ใช้หัวคิดดันทับมันๆเกมนี้เหมาะกับการลองสักครั้งละครับ เกมที่ 12 Reverse 1999 เกมแนว turn-based ที่จะพาเราย้อนยุคไปในช่วงของปี 1999 ครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าย้อนไปแค่เนื้อเรื่องเท่านั้นครับ เพราะว่างานภาพเนี่ยโคตรจะปี 2025 เลย ตัวเกมเป็นโทนอนิเมะแบบมีคลาสครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว กราฟิกจัดเต็ม แสงเงาดูดี รายละเอียดแน่นแบบไม่กักระบบต่อสู้จัดทีมตามเนื้อเรื่องเป็นหลัก มาพร้อมกับธาตุแพ้ทาง และระบบการ์ดที่ต้องเลือกใช้ให้ถูกจังหวะ ใครชอบแบบกดมั่วๆอาจจะเจ็บตัวนิดนึง เพราะว่าเกมนี้มันต้องคิดแล้วก็วางแผนไปด้วย อีกอย่างที่ชอบครับคือระบบของเกาะส่วนตัวไว้ผลิตของแบบ auto ซึ่งก็ไม่ต่างจากพวกแนว idle ที่ฟาร์มได้เรื่อยๆ สายไม่ว่างเนี่ยก็ยังพอได้อยู่ครับ เกมนี้เปิดบริการทั้งมือถือแล้วก็ PC สเปคขั้นต่ำ Intel Core i5 Gen 3 หรือเทียบเท่านะ แรม 8 GB การ์ดจอเป็น GTX 1050 ขึ้นไปนะครับ เกมที่ 13 Crystal of Atlan อยากได้เกมแอคชั่นมันๆต้องมาลองกับ Crystal of Atlan กันเลยครับธีมมาสไตล์ Magic Punk ระบบต่อสู้ไม่ล็อกเป้าเคลื่อนไหวกันได้อิสระกว่า 360 องศา จะพุ่งหลบกด combo ยับๆก็ทำกันได้หมด แถมอาชีพเนี่ยก็เปลี่ยนได้ตามความชอบเลย ไม่มีผูกมัดกันละครับ งานภาพทำออกมาอนิเมะ next gen แสงเงาสวย เอฟเฟกต์จัดจ้าน ตัวเกมรองรับทั้งเวอร์ชันมือถือ แล้วก็ PC ใช้ไอเดียเดียวกันได้สะดวกสุดๆครับ แนะนำเป็น Intel Core i5 Gen 9 ขึ้นไป หรือสเปคฝั่ง AMD ที่เทียบเท่านะ และต้องเตรียมพื้นที่โหลดไฟล์เก็บไว้ประมาณ 70 GB ขึ้นไป ในจุดนี้อาจจะเยอะนิดนึง แต่ก็เชื่อว่าคอมในยุคปี 2025 น่าจะเล่นกันไหวทุกเครื่องแล้วล่ะครับ เกมที่ 14 Hidden Cat 6 เกมหาแมวเล่นฟรีบน Steam ครับที่เหมาะกับคนอยากพักสมองแบบไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะ ตัวเกมจะให้เราตามหาน้องแมวที่แอบซ่อนอยู่ทั่วทุกฉาก ซึ่งออกแบบมาเป็นโลกหุ่นยนต์โทนขาวดำนั่นเอง แล้วก็ค่อยมีสีขึ้นทีละจุดเมื่อเรานั้นหาเจอ feel มันจะคล้ายกับการระบายสีพร้อมการเล่นเกมนะ ฉากต่างๆ วาดมือแบบ 2D ครับ มีลูกเล่นซูมเข้าซูมออกปรับแสงแล้วก็ระบบ hint กันได้ทำให้มองจุดเล็กๆง่ายขึ้น สเปคเครื่องก็ค่อนข้างเบาสุดๆครับคอมเก่าหลายปีผมว่าน่าจะ run กันได้แบบสบายๆล่ะสำหรับเกมนี้เปลี่ยนจากเกมหนักๆมาเล่นเกมชิลกันดูบ้าง หรือใครอยากจะเปลี่ยนจากการปวดหัวมาปวดตาแทนก็ยังไหวครับ ปิดท้ายสำหรับคลิปนี้กับ J-Jump Arena นี่เป็นเกม turn-based สายปั่นที่เปิดให้เล่นฟรีกันแล้วบน Steam ครับ และก็เหมาะที่สุดเวลาเล่นร่วมกับ the gang ของเรา ทุกคนนั้นต้องกดคำสั่งพร้อมกันใน1 turn ครับ และระบบจะจับความบ้าออกมาให้ดูทีเดียว ทั้งระเบิดใส่กันเอง โดดพลาดตกหลุม หรือจะยิงโดนเป้าหมายผิดกันแบบงงๆทำให้รอบหนึ่งเนี่ยมีทั้ง moment ความฮาและก็ความพังแบบไม่ทันตั้งตัว ตัวเกมใส่กันมาแบบหลายโหมดครับ จะสู้คนเดียวก็ได้ หรือจะเน้นเอาฮาเป็นทีมก็ทำได้เหมือนกัน งานภาพสไตล์การ์ตูนเอฟเฟกต์แบบไม่รกตา เล่นกับเพื่อนได้สูงสุดกว่า 10 คนครับ สเปคนี่ก็ต้องบอกเลยว่าไม่โหด คอมทำงานทั่วไป run กันได้อย่างไหลลื่นแล้วล่ะ รีวิวบน Steam เนี่ยค่อนข้างดีเลย อย่าดูถูกที่กราฟิกเพียงเท่านั้นครับ หลายคนชมว่าเป็นเกมที่เน้นขำเล่นเอาฮากับเพื่อนได้เพลินมากๆอีกหนึ่งเกมครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ 15 อันดับเกมฟรีสเปคต่ำเบาเครื่องครับ ที่คนเอามาแนะนำกันแบบไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มก็สามารถเล่นเกมกันได้แล้ว ส่วนคนไหนที่ยังไม่จุใจครับ อยากหาเกมฟรีเอาไว้เล่นอีก ผมทำคลิปเอาไว้แล้วนะ สามารถย้อนดูตรงนี้กันได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ